สี่ประตูรุ่นที่ขายดีที่สุดต้องรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆเนาะคันนี้เป็นตัวรุ่น Ranger สี่ประตู XLS ค่ะ เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ราคารถนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้เป็น เอฟ ซี ของน้องดานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรถจาก เอฟ ซี จังหวัดลำปางเลยนะคะพี่ๆเนาะก็เดี๋ยวเตรียมเอารถเนี่ยไปส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ น้องริวนั่นเองเนาะคันนี้เป็น XLS สีดำไม่ต้องเพิ่มสีค่าสีรถนะคะ แล้วก็ราคารถเนี่ยคันนี้มีโปรโมชั่นเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมกับฟรีชุดแต่งนะคะ Raptor แบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวน้องดาพาไปรับชมกันนะคะ ว่ารถน้องริวนะคะ ตกแต่งชุดแต่ง Raptor หล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็น้องริวเนี่ยให้น้องดานะคะ มีการเลือกแต่งตกแต่งเป็นชุดแต่ง Raptor เนาะก็จะประกอบด้วยกระจังหน้าฟอนต์ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ แบบนี้เลยเนาะพร้อมกับตัวไฟด้านบน สาม ตำแหน่งนะคะให้ลูกค้าเลือกเป็นแสงความสว่างสีส้มเนาะแล้วก็จะเป็นพออ่ะโคมไฟเดิมของเขาจะเป็นโคมไฟ แอล อี ดี Multi Reflector มาให้อยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถใช้งานควบคู่กับไฟหน้าออโต้ที่รถ Ford เรามีให้นะคะ กันชนด้านหน้าค่ะคันนี้นะเป็นกันชนหน้าของ Raptor ค่ะ เราต้องถอดกันชนหน้าเดิมออกนะคะ แล้วก็ใส่กันชนหน้า Raptor เข้าไปค่ะ ในส่วนของตัวแคร้งด้านหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ ก็คือทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบเราสามารถทำเป็นสีดำด้านรวมทั้งหมดได้เลยนะคะ ห่วงลากจูงสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามีห่วงลากจูงมาให้แล้วหนึ่งตำแหน่งด้วยกันทางด้านซ้ายมือนะคะ ไฟตัดหมอกยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานควบคู่กับการหักเลี้ยวล้อนะคะ เพิ่มความสว่างในเวลาที่เราเลี้ยววงล้อให้ด้วยนะคะอ่าก็ด้านหน้าหล่อแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างใส่คิ้วล้อ Raptor เป็นแบบเรียบนะคะ หก นิ้วนะ แล้วก็มีการอัปเกรดนะคะ เราเปลี่ยนแม็กยางนะคะ อันนี้เนาะเป็นแม็กสีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สีเหมือนกับสีเมทัลลิกนะคะ สีสีเงินนะ เวลาวิ่งก็ค่อนข้างจะสวยมากนะคะ เป็นลายเขากวางนะ จับคู่กับตัวยางดีเซนตินะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็น ตัวยางสเปค สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ของเราเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านแล้วนะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็ติดกันสาดให้พร้อมกับฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันยาวนานสูงสุดถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะคะ คันนี้ภายในนะคะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วรอบคันเลยทั้งคู่หน้าด้านหลังนะคะอ่าอันนี้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอตรงกลางนะคะ เป็นตัวรองรับไอไอเป็นรองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วนะคะ มี Ford Pass ให้แล้วด้วยเนาะแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ยาวนะคะ หก สปีดนั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็แสดงผลแบบค่าดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ มีถุงลมนิรภัยมาให้ หก ใบด้วยกันนะพี่ๆเนาะ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรอมป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ขอบกระบะ liner น้องดาก็มีมาให้แล้วเพื่อรองรับในการใส่ roll bar นะคะ ถ้าลูกค้าชอบการติดตั้ง roll bar sport bar ก็ติดตั้งได้เพิ่มเติมเนาะ ด้านท้ายเป็นสติกเกอร์คำว่า XLS นะคะ พร้อมกับไฟท้ายเดิมๆจากโรงงาน แต่สามารถเปลี่ยนอัปเกรดได้นะคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ได้เนาะ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ รถคันนี้เป็นสี่ประตูสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่งจุดสาม ตันนะคะพี่ๆเนาะ เป็นสี่ประตูแต่รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ มีบันไดปีนหยิบสัมภาระด้านด้านหลังรถให้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะ เป็นไงบ้างคะรถคันนี้ของน้องริวนะคะ เดี๋ยวเตรียมเดินทางส่งมอบสู่จังหวัดลำปางนะ อันนี้นะคะก็คือแจ้ห่มนั่นเองเนาะคันนี้หล่อมากๆเลยพี่ๆคนไหนที่สนใจหารถฟอร์ดนะคะแคมเปญดีมากๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฟรีชุดแต่ง ติดต่อเข้ามาหาน้องดาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟอร์ด By ดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ